สวัสดีครับเจอกันแล้วครับ วันนี้น้าจงพามาสูบสางน้าจงครับผม สูบไปหลายเตะเลยครับผม ต่างที่น้าจงเอา ตกปลาคอมาปล่อยไว้หลายๆตัวนะครับ ตามที่น้าจงเคยถ่ายคลิปไปเมื่อนะครับผม นี่ครับเมืองลูกเอียนครับ พานจุ่มเป็นคนแท้เอียนครับผม ลูกเอียนครับผม หมูย่างร้ายว่าสงสัยเอียนตัวที่น้าจงมาปล่อยนะครับผม ลูกมันครับลูกน้อยครับ โอ้เสียดายเลยแม่แน่ลงสาแล้วครับเอาเวลาเริ่มบอกใจเลยทำแขนเนี่ยครับ เจอเอียนใหญ่ครับ
เดี๋ยวตีเด้อ
เสียดายเลยครับนี่ พานจุ่มว่าเตรียมตีเลยว่าสันพานจุ่มว่า น้ำกับบกหลายเถอะนะครับเดี๋ยวท่านจับเราก็หยาหลายแห้งครับ ด่ามาเร็ว
น้องเก็บไว้นะเฮ้ย ตีขี้งอยจุ่ม
งูยังเกลียด
น้ำเตียงบ่น้ำเตียงบ่
ตัวนั้นเจ้าของผู้ไหนบุญ
ไหน
หูนี่แหละหูลูกมันนี่แหละ
มาหากันนี่ละมั้ง
แทงพี่จุ่มแทงงูหยาจุ่มมาหยาพี่
แม่นบ่ตุน
เออลาหูคุณละ
เออนั่นแหละ
แต่แท่งอยู่นี่แท่งคุณเอง
แทงแล้วกันแทงล่างกันไปนี่ แทง นี่ตัวปล่อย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 ลุก จุดอันนี้ว่ะ
เนี่ย
ไม่ได้ท่ายแล้วว่ะเขาหัน เอาหูนี่หูนี่เออนั่น นี่จะถึงแล้วกัน
ว่าดอกหูนี่มันวะ
บอ
หูนี่ละนี่
เออหูนี่ละแล้วมันนี่ แท่งคุณมา หูหนึ่ง
หลายตัวอยู่
หูหนึ่ง ไม่นี่หู
เออนั่นนะนำ เอ๊ะวัด มาคอว่าจะเอียนหามเลย
แอมอะไรอีกเนี่ย
ขนาดเห็นตัวซื้อได้นี่เห็นตัวยังแทงมาถือเอา เดี๋ยวลูกเอียนมาปล่อยลงน้ำกันครับ หลายแห้งครับ ปล่อยลงน้ำมันแพร่พันธุ์ขึ้นครับ
โอ้พี่แม่กองอาสาอยู่
นี่ครับ
ลูกเย็นเนี่ย
จะมีปล่อยลงน้ำขึ้นนะครับ มาตายแล้วครับมันอยู่ในขี้ตม โอ้เสียดายเลย โอ้ไม่น้อย ใหญ่เร็วเยอะปล่อยบางหันก็ใหญ่เร็วเยอะ ห่อลูก
ไม่
แทงเลือกแทงสูงหุ่นเออ ตื่นแล้วดิ
จะได้แหลมบ่เหลี่ยมเบิ่ง
บกเกียร์ได้ดีนะเว้ย นี่ครับปลาไหลครับได้ ไปได้นะจงตอนนั้นใส่จูกับบ่ต้องสั่งหลายตัวอยู่เลยครับ เมืองร่วมถังเลยแจ็คโล ร่วมถังเลย2 โลกว่าครับอะไร ถุงนั้นมันน้อยกว่าหรอวะขาดบ่เนี่ย บ่ เออน่ะเออน่ะ เออน่ะเออ ปล่อยวอบานจัวไง โหตัวนึง <laughs> โอ้เด็กครูเลยบาด
เอาเทใส่
ไอ้เขียวไอ้แสงมาแสง ฮะ
ฮะ
เย็นตัวนึงแล้วเย็นตัวนึงไงเย็นไงตัวนึงแล้ว เอาใส่ม่วงบ่ โอ้ ใส่จูเขาเย็นนะ ปลาดุกเด้อปลาดุกระวังเด้อ นี่ปลาคอหน่อยตัวนึง นี่ครับผลงานครับ ตาตาจงครับ
เอามีมาอีก
จั่วใหญ่หลายตัวอยู่ครับผม
ทัน
นี่ครับ
ใส่กระทะมาอีก
มันมาไหมครับนี่ขอท่าอยู่ครับ
แต่ที่เราตามกันไหนเขียว เก็บหัวตัวเนาะโอ้ยจะคนตัว
แต่โยนขึ้นฟังต้องตกปกตัว
แต่ประคอน
นี่ครับ นี่ถังที่สองครับเทลงไปแล้วครับ เก็บภาพเลยตายบ่นี่
ไม่ตายคุณ
เอามา ไปย่าง
โอ้แต่หลายเทโอ้ย
ยน มือถือตะกายเสียหมอยโอ้
ดีแน่
อีกแล้วเดี๋ยวเทคัด
โอ้อะไร
โอ้อยู่ว่าไงครับ คัดประคองไงก่อน เวลานั้นยัง อันนี้เอาครับ
แยกว่าเข็งบ่แยกว่า
น้ำมูลเขาน้ำท่วงมา
ปลาดุกบ่
ปลาดุกแยกกันที่หลังเอาแต่ประคอก่อน
ไปลูกไปไปอยู่ไกลลูก วนไปอยู่วน
ไม่หายมันไม่หายโอ้ย
ต่างเมิดบ้านอ้อกับมีต่างอีเขาแป้งต่างอีแสงงอนต่างเจ้าซ้ำนี่เรานี่หน่วยซี่นี่ซ้ำนี่ล่ะคือ
บ้าน่ะนะ
โอ้เอาสั่งไม่ไงต้องแต่ปลาคอหน่อยกิโลเดียวเนาะ
เอาตาเรือใจเถอะ
โอ้ต่างแสงหลายต่าง
สร้างมันปลาขนาดเลย
นี่ไม่เทตัวนี้ลงอีกนี่
จะแซงถึงงาม
ไปขัดปลาเข็งออก
เจ๋งกับฟังไว้แต่มัน
เจ๊ใส่ทางนี้ก็ได้เออนี่ปลาเค็งปลาดุกใส่ทางนี้ก็ได้
เอาอันที่อันไหนกันนี่เอาแยกปลาตายออกนั่นนี่
เดี๋ยวตายเหรอ
นั่นตัวตายตัวหนึ่ง
ตะกาหนึ่งตะกาดำหนึ่งไหมที่ใส่ล่ะ
ไหนประคองนี่
สุดที่นั่ง
ตู้เสื้อผ้า
เออนั่นแหละ
ที่นาง
ลูกหลายเติบอยู่
ผม
เอาเจ๊เจ๊ลูกก่อนเจ๊
ตัดตายแต่สมัยเขาอยู่
นี่ใส่ทางแดงกัน
ปลาดุกแม่กำลังป้อนอยู่เลย ออมเลย
ปลาดุกของยาจะโลก็ได้
ถังที่สามครับ
โอ้
เออได้ครับ
ก็ไปเห็นอยู่บ้าน
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ปลาตัวใหญ่
ตัวใหญ่
เสียดายเด้
ตัวใหญ่เสื้อแล้วโอ้เสียดาย
เอาไปเอิร์ดเอาไปเอิร์ดเปซะ
มันตัวใหญ่ๆมันนั่น
เอาไปเอิร์ดเปซะนี่
เป็นยังดอกมันตายไหมไม่ได้ตาย
มันยังบอกอยู่อยากกินเปซะอยู่
อันเอาไปแช่น้ำแข็งไว้
นี่ไง
ใส่มามือหุ่น
ตัวนั้น
ดีค้างไว้สั่นค้างไว้มันสั่นโอ้เสียดายเลย
นี่แม่ แม่ตัวใหญ่ๆ
โอ้ไงตายจ่อยโอ้
ตายตัวตายแง่กันหน่อยเอ๋เฝ้าถังป่า
เออ